ตัวละ
โอ้ยปลาสองปิ้ง สองปิ้งห้าตัว
ตัวใหญ่ปะ
ดินน้อยพอแกงส้มไปทีนะ ปลา เบียร์นายนี่ แปลงไหนอะ
ทางนี้นะ ไปทางนี้นะ
ตึกมาเจอลมเจอหนาวอีกเนี่ยโอ้ ปลายังบ่กินอยู่แล้ว ถูกเรียกว่าปลาเนี่ย ปลาไข่กับบ่ฮึกอะ คนละสองตัวสามตัวนึง
จกอยู่ทางล่างคนเนี้ย
ลุมโซมมันลายเด้มันก็ ไปทางไหนเว้ย
เอ๊ะ ตะกิดมาทีเหรอ
หาได้ยินเสียง
เออ
โม่มาฮอดแล้วก็โม่รถเลย
ตะกิด ตะกิด
หลุมจิต ไกลนี่นะไกลเลย เออ
ปลาสิกินตีใกล้ๆก็กิน
ให้วัดได้ไหมวะ
โอ้บ่อยู่ใกล้ดอกสนะ
เป็น ปิดวัดเลย มันอยู่ไกลเด้อ โควิดหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ต้มน้ำร้อนกินเลยเมื่อคืน
เอากินน้ำอุ่นนะ เสาเร็ว
แรงเสียฟ้าทลายโจรนี่ กับเขาเจนแล้ว บอลลอนเนี่ยมึงปากกิน ไปตีนฝนนี่กูมีตัวมาตอดเมียกับบอลลอนเนี่ยนี่ ไปอยู่ไหนมา5 ชั่วโมงแล้ว
เนี่ยกลับขึ้นมาคือเก่า ปันโบมีปลา
ปลาโยนลงไปมันก็ฟาดรถอะ ปลาบอกให้เลาะปลา ลมหนาว โอ้ยโม้ใส่กับโม้พอดีเลยนะ หูตึงเตี้ยก้อนก้อนบักไงเนี่ยบ่ได้ยินเตี้ย เดี๋ยวมึงแรงได้ไปนะ
เห็ดอย่างเนาะเนี่ย เอาดีกว่าถ้าคุณน่ะ
เออมาลงไปเบิดเดี๋ยวลูกปลาบ่ต้นเนี่ยพาก็เสียเบ็ดหนีกันเบิดเลย
เนอะ
เสียเวลาหน้าเบ็ด เว้นย้ายไปพูดดีกว่า หาเรือนอกวะ ดูไปละ
อยู่ มา นี่
เอา
เอาเอา
กินพร้อมกันวะ ลอยมาอย่างนี้
เอาดึงมี
มาก็พร้อมกันอยู่เนี่ย
ข้องตี
กลางกลาง
โอ้โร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  แดงหางแดงปลานิลเนี่ย
ไปทางไหนยังไง ทางนี้กับมานี่ก่อน นี่กับแปลงนี้ เห็นบ่ นี่มาทางนี้ ขอเอ็นดิ
เอายัง
อยู่กันลงไปจับมัน
โอ้
เดี๋ยวคล้องก่อนเนี่ยว่า โอ้มันก็มากวนเขาจังนะตัวน้อยๆนี่ไง
ไซกำลังดื้อเลยเนี่ย
มา ต้องแต่งตัวพร้อมกัน เขาก็นึกว่า มันเกาะกัน นะ นี่รุ่นนี้มันก็ เล็กจังเนาะ ตามนะครับ
ไซกำลังดื้อ
เห็นมึงงามกว่ามึงมาถึงแดด คุยไปคุยกันมาแล้วเป็ดนะ จักเอาไหนคุยไปไหนลืมหมดแล้ว
<laughs> ปลามันดื้อ
ปลามันดื้อ
โอ้ ถ้าเต็มกระสังนี่เทปเลยเนี่ยบ่ บ่มีเต็มบ่ มันต้องมีจักมื้อนะ
เกาะอย่างนี้
จังหวะลากเข้ามานะวะ เกาะ
ช่วยกันยังไง เอ้า รับประทาน
ผสมเหยื่อกันเทปเลยวะ
เอาไปคนไปน้ำลายไหลแป๊กกวกเลย เบิ่งไปบ่ฮักนึงมันกดยวบลงไป
ของแท้อะ
ได้โลกว่าเลย
โอ้
เดียววะเนี่ย เบิดมือมึงเลยปะเนี่ย บ่ได้อีกเลย
แสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางให้ตัวเดียว
ตัวเดียวเบิดมือเลย แต่นี่ต้องเป็นอย่างนี้ เบรกตรงนี้ก่อน เอาตาย นี่ก่อน นี่เดี๋ยว เห็นปะ เอาให้กิน
นั่นคือยัดอยู่ซั่นน่ะ
ฮะ
อันจับอยู่หั่นน่ะ